สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวง ลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยา และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 23 สิงหานะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีสิงห์วันเกิดไทยวันเกิดตะวันตกตามที่แม่หมอระบุคุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ให้เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ประชาสัมพันธ์นิดนึงใครสนใจอยากจะบูชาตะกรุดอันนี้แม่หมอจะมีผูกคาถาเรียบร้อยนะคะมีองค์ประทับให้2องค์สำหรับคุ้มกันภัยดูแลให้คุณนะคะดูแลความปลอดภัยตลอดเวลาได้แล้วก็เปิดโชคเปิดลาภนะคะให้ เมตตามหานิยมนะคะก็จะบูชาที่599นะใครสนใจอยากจะได้ที่ดินอยากจะสร้างบ้านที่เชียงใหม่ที่ที่มันปลอดภัยจากภัยพิบัติที่ที่น้ำมันไม่ท่วม ไลน์มาทางแม่หมอได้นะคะเพราะว่าแม่หมอจะมีบริษัทที่เขารับสร้างรับหาที่ให้สร้างบ้านให้ค่ะ เป็นเพื่อนของแม่หมอเองอันนี้เขาทำดีนะคะก็สนใจก็แอดไลน์มาได้มาถามได้นะคะ เผื่อใครไม่รู้จะไปหาที่ตรงไหนที่แบบจะปลอดภัยเนี่ย เขาสามารถตะเวนหาที่ให้ได้นะคะจนเราถูกใจแหละ โอเคค่ะมาดูกันดีกว่านะ ดูดวงนะลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์67คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะลุ้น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  ลุ้นไปด้วยกัน แม่หมอก็สิงห์ หลายๆคนเนี่ยได้ดวงได้ดีตามที่แม่หมอทำนายไปก็ยินดีกับคุณด้วยนะคะด้วยเป็นแรนดอมเนาะอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกๆคนหรือ อาจจะเกิดแหละแต่ของคุณอาจจะเลื่อนอีกเดือน2เดือน3เดือนก็แล้วแต่แต่ละคนนะ มาดูดีกว่าเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างมา5ถ้วย ไม่ยืนคอตกมาเลยล่ะ6เหรียญ9ถ้วยKing of Cup นะคะ The Lover สิงห์ก็ยังคงเป็นสิงห์นะ คือสิงห์นี่จะมีเอกลักษณ์เด่นอยู่เรื่องหนึ่งนะในเรื่องของความรักเขาเรียกว่ารักคุด รักคุด รักซ้อน รักไม่แฮปปี้ รักที่มีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่นรักที่มีแต่แบบ ถ้าไม่เกิดจากความผิดพลาดของเขาก็เกิดจากความผิดพลาดของเรามีสองทางความผิดพลาดของเขาคือคุณอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้อ่ะ คบไปก็จะมีเรื่องรัก3คน3เราเข้ามาให้ปวดใจ หรือคบไปตัวคุณนี่แหละค่ะเสน่ห์แรงนะก็จะไปมีอีกคนหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์จนมันเกิดปัญหาขึ้นมาตลอด เขาเรียกว่า คนราศีสิงห์เนี่ยเป็นคน บุคลิกคำพูดต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างจะดูดีอ่ะมีความสง่ามีออร่าในตัวสูงนะด้วยอิทธิพลของราศีของชาวสิงห์เขาอะเพราะฉะนั้นความมีเสน่ห์ในตัวคุณน่ะมันจะเป็นเอกลักษณ์เลยอะ ไอ้ความมีเสน่ห์นี่แหละบางครั้งมันก็นำปัญหามาให้คุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ บางทีเนี่ยตัวคุณเองนี่แหละค่ะให้ระมัดระวังนะเขาบอกว่าในเดือนนี้เสน่ห์คุณจะร้อนแรงเอ้า <laughs> เพราะว่าคำว่าเสน่ห์เนี่ยอาจจะไม่ใช่เพียงเพราะว่าหน้าตาที่สวยงามผิวพรรณที่สดใสแต่มันอาจหมายถึงวาจาคำพูดที่เป็นเสน่ห์ของคุณ พูดเก่งพูดเพราะเข้ากับคนได้ง่ายอัธยาศัยดีชอบช่วยเหลือคุณอันนั้นน่ะมันเป็นเมตตามหานิยมเป็นเสน่ห์ในตัวคุณเองเลยนะซึ่งมันจะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาหาคุณได้โดยที่บางทีคุณก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรอะแต่เขามาตรึงตาตรึงใจคุณเองนะคะดังนั้นในเดือนนี้ระมัดระวังเสน่ห์ในตัวคุณจะนำปัญหาในเรื่องของความรักมาให้กับคุณนะคะอันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนนะเสน่ห์แรงมันก็ดีอย่างบางคนพื้นดวงแบบ ดาวปัตตานีเป็นดาวลาภะอย่างเงี้ยโอ้โหเกิดมาคู่เยอะรวยคู่ค่ะไม่ใช่รวยเงินนะรวยคู่แต่รวยคู่ไม่ได้บ่งบอกว่าอย่างคุณเนี่ยเห็นไหมดาวแห่งความรักเนี่ยมันเป็นดาวลาภะ มันเป็นดาวลาภะนะไพ่คู่เนี่ยของแม่หมอเนี่ยรักนั้นมีแต่ มีเยอะอะเยอะอยู่เฉยๆก็จะมีคนเข้ามาอกหักจากคนนั้นยังไม่ทันจะได้พักใจเลย ยังไม่ทันจะได้ดามหัวใจเลยอีกคนนึงก็เข้ามาละบางทีเข้ามาแบบหลายหลายคนนะคะ แล้วมันไม่ได้รักแท้ มันมารักนำปัญหาให้คุณนี่แหละคือปัญหาของคุณในเดือนนี้เรื่องของความรักนะเด่นๆมาเลย รักของคุณเนี่ยอย่าพยายามเผื่อรักใครมากจนเกินไปนะ อย่าแบบรักพี่เสียดายน้องคนนั้นก็ดีคนนั้นก็อยากได้ประเดี๋ยวมันจะอีนุงตุงนางนะเป็นรักสามเศร้าเอานะคะดังนั้นเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้ารักคุบรักซ้อนรักของคุณเนี่ยมันเกิดจากตัวคุณเองเนี่ยห้าถ้วยมันเกิดจากตัวคุณเอง ดังนั้น ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงหรือเป็นเพศไหนๆอะรู้แหละเสน่ห์แรงแต่เราต้องยับยั้งชั่งใจหน่อยนะคะอย่าไปอุ้ยอารับทุกคนเข้ามาให้หมดหมดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคุณ ทีนี้ ถ้าคุณมีคู่ครองความรักอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังคงต้องให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของความรักว่าคู่ของคุณอาจจะปันใจไปให้ผู้อื่นได้ เอ้าแทนที่ความรักจะดีเนาะมันไม่ดีอ่ะในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย มันเป็นรักแบบว่า รักเผื่อเลือกเผื่อใจเผื่อชอบเผื่อไปทั้งหมดทั้งคุณและเขาน่ะบางทีให้ระมัดระวังความรักที่อาจจะเจอแบบทั้งสองฝั่งแบบ2คน2เราก็รวมกันเป็น3คน3เราเป็น6คน6เราอะไรเงี้ย <laughs> ก็ให้ระมัดระวังตรงนั้นคือชีวิตของคุณมักจะเจอแต่ปัญหาอีนุงตุงนางอ่ะ วุ่นวายในเรื่องของความรักไม่จบไม่สิ้นบางทีคุณรู้สึกเบื่อแล้วอะเบื่อกับความรักที่มันแบบมีแต่ให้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 แต่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าเขาก็ไปให้คนอื่นตอบอย่างเงี้ย ครั้นอยากจะหยุดเรื่องรักแล้วก็หยุดไม่ได้อีกเหมือนฟ้าลงโทษยังไงก็ไม่รู้ส่งรักมาให้ใหม่อีก พอส่งรักมาให้ใหม่มันก็ปิ๊งถูกใจอีกแอะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอด ดังนั้นไม่เป็นไรถ้ามันมีเข้ามาก็มี ถ้าเขามีคนอื่นมันก็อยู่ที่ตัวคุณเองจะพิจารณาว่าคุณอยากต้องการเขาอยู่ไหมถ้าไม่ต้องการก็สลัดออกได้ค่ะแต่ถ้าเป็นตัวคุณเองเนี่ยยับยั้งชั่งใจสักนิดหนึ่งนะคะเพราะมันจะมีคนมามอบรักให้คุณในเดือนนี้มีคนมา หว่านเสน่ห์มีคนมาทอดสะพานให้คุณในเดือนนี้ดาวแห่งความรักเด่นเด่นเขาเรียกว่าดาวมหาเสน่ห์น่ะ ใครเห็นใครก็หลงคุณอ่ะ ใครเห็นใครก็รักอ่ะใครเห็นใครก็อยากจะเปย์คุณอ่ะอยากจะหยิบยื่นความรักให้กับคุณโอ้ยแม่หมอจะได้เจอคนเปย์เหรอโอเคเลย โอเคแหละค่ะแต่ปัญหามันไม่ได้เปย์คนเดียวไงมันเปย์หลายคนทีนี้มันจะอีนงตรงนางเอาไงคุณอาจจะต้องเลือกค่ะเลือกเอาสักคนหนึ่งนะเนี่ยคุณต้องตัดสินใจเลือกเอาสักคนหนึ่งนะ อย่าเป็นทศกัณฐ์10ทิศ10มือ10กรเอา10คนไม่ได้นะคะ คนใดคนหนึ่งเอาคนใดคนหนึ่งนะ <laughs> ทีนี้ต้องเตือนไว้ก่อนนะความรักดีเป็นเดือนที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะชื่นชอบในตัวคุณเป็นคนที่เป็นเดือนที่มันจะมีคนหยิบยื่นการอุปถัมภ์การช่วยเหลือให้กับคุณไม่ว่าจะในเรื่องของเงินทองไม่ว่าจะในเรื่องของคำแนะนำ และคนที่เข้ามาช่วยเหลือเงินทองหรือคำแนะนำคุณมันอาจจะก่อเกิดเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งได้ ค่ะตรงนั้นนะให้ระมัดระวังตรงนั้นถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วต้องยับยั้งชั่งใจแต่ถ้าคุณยังไม่มีคู่นะคะก็โอ้โหเปิดมัน open mind ค่ะเปิดเต็มที่ นะคะประตูเปิดที่กว้างๆนะคะ <laughs> ประมาณนั้น เป็นเดือนที่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณดีวาจาคุณจะศักดิ์สิทธิ์วาจาคุณจะทำให้เกิดลาภผล วาจาดีวาจาเป็นมหาเสน่ห์นะคะพูดกับใครคนนั้นก็อยากช่วยเหลือคุณพูดกับคนนู้นคนนู้นก็รักและเอ็นดูคุณอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นเพศเดียวกันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นเพศตรงข้าม ปัญหาอาจจะเกิดเป็นเรื่องของความรักสามเศร้าขึ้นมาได้นะคะ ฮะต่อ เน้นนะเน้นในเรื่องของความรักมากเลยเดือนนี้เด่นเด่นนะแต่มันเป็นรักที่แบบจะอีนุงตุงนางไง ไม่ใช่แค่สองคนสองเรานะคะ สี่เหรียญเนี่ยความสัมพันธ์เป็นแบบคนนี้ก็อยากได้รักพี่เสียดายน้องคนเก่าก็แสนดีคนใหม่ก็เข้าที เอาสักคนหนึ่งนะคะ8เหรียญเรื่องการเงินการทองมาบ้างนะคะการเงินการทอง King of Swords นะคะ หนึ่งดาบหนึ่งดาบมา Queen of Cup เงินงานที่คุณรออยู่คุณจะได้มา จริงๆแล้วเปิดมา10ใบเนี่ยแม่หมอยังไม่ได้เห็นว่าจะมีอะไรมาขัดขวางคุณ นอกจากตัวคุณเองอะ คิดมากเลือกมากช่างเลือก <laughs> ช่างเลือกเรื่องเยอะเกิน คนนี้ก็ติด ติดนิดนึงคนนั้นก็แก่ไปหน่อยคนนี้ก็เด็กเกินไปนะมันเลือกเยอะมันช่างติเยอะไง <laughs> บางทีช่างติเกินอ่ะเลือกมากมากเนี่ยมักได้แร่นะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันพอสมเหตุสมผลคนที่เข้ามาดีพอประมาณเอาดีสัก 70% ก็พอ คนเรามันไม่มี perfect 100% หรอกค่ะแม้ตัวคุณเองอ่ะคุณก็ไม่ perfect 100% ตัวแม่หมอเองอ่ะก็ไม่ได้ว่าทุกคนจะชื่นชอบถูกป่ะ มันก็มีทั้งคนชอบและไม่ชอบนิสัยเราไงอย่างแม่หมอบางคนอุ้ยพูดตรงๆเนาะบางคนก็ตรงแบบนี้ชอบอ่ะมันก็แต่ละสไตล์ แต่ตัวคุณเองเนี่ยคุณก็ 70% นะ 70% ถ้ารู้สึกว่าเขาดีในระดับ 70% คุณก็เปิดรับเขาได้เลยแต่จะให้ perfect เต็มร้อยเนี่ยมันไม่มีคุณจะหาไม่เจอเพราะสิงห์เนี่ยส่วนใหญ่จะตั้งแบบ สูงอะ สูงมากเลยอะ หล่อเท่ smart รวยเปย์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเข้าใจปะ มันบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้ดังใจหวังถึงขนาดนั้น แต่ถ้ามีเข้ามาที่เข้ามาดูแลการงานของคุณได้เอาอกเอาใจเลี้ยงดูคุณได้ ก็เอาแหละเนาะถึงแม้นิสัยถ้าเขาจะเป็นคน ขี้จุก ขี้จิกขี้หึงขี้หวงขี้อีโก้ขี้ควบคุมขี้สั่งการสารพัดขี้อยู่ข้างในตรงนั้นอ่ะนะ คุณก็ อะไรที่รับได้ก็รับนะคะ อะไรที่รับไม่ได้ก็นิ่งๆไปนะคะแค่นั้น มันก็ยังอยู่ได้ไงเขาจะดูแลคุณได้ไง ในเดือนนี้นะในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ตัดสินใจครั้งสำคัญนะหนึ่งในเรื่องของธุรกิจการงานอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเสนองาน บางอย่างหรือโครงการบางอย่างที่สำคัญให้กับคุณอาจจะหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะหรือรับตำแหน่งอะไรสำคัญสำคัญก็ได้หรือชวนคุณไปลงทุนกิจการอะไรบางอย่างที่มันจะให้ลาภผลกลับคืนมานะคะ แต่ว่าเป็นงานที่คุณจะต้องเข้าไปทำเต็มที่ด้วยนะคะ แล้วคุณจะตัดสินใจเองนะคะในเดือนนี้แม่หมอเชื่อว่าคุณจะตัดสินใจเพราะว่างานที่คุณจะได้รับมาหรือเขาเสนอมาให้คุณหรือที่คุณจะไปร่วมหุ้นกับเขาเนี่ยมันจะเส้นมันจะสร้างค่ะ มันจะสร้างเม็ดเงิน ให้กับคุณได้แบบไม่ขาดสายทีเดียวแหละค่ะจากที่เงินมันเคยแบบเป็นไงอะ หุยใช้โคตรประหยัดอะ คุณจะได้ใช้เงินแบบ ฮารุฮาราหน่อยนึงนะคะมีกินมีเที่ยวมีใช้แหละมีซื้อของเพราะอย่างน้อยก็มีคนเนี้ยมาเปย์คุณ <laughs> มาเปย์คุณคุณก็อาจจะเก็บเงินเดือนของคุณไว้ใช้ส่วนตัวแล้วก็เงินซื้อของช้อปปิ้งก็เอาเงินที่เขาส่งมาให้เนอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีตรงนี้นะธุรกิจใดๆที่คุณทำในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะส่งลาภผลเงินทองคุณอาจจะไปเจอคนอุปถัมภ์ส่งเงินส่งทองมาให้คุณใช้ก็ได้ เสนองานเสนอธุรกิจ เสนอธุรกิจอะไรก็แล้วแต่แล้วมันสร้างเม็ดเงินมาให้กับคุณได้เป็นกอบเป็นกำได้นะคะ เขาบอกว่าให้คุณตัดสินใจเองนะ ถ้าใครกำลังรอคอยคนรักของคุณ รอคอยคนรักของคุณ รอมานานนานแล้วรอได้ค่ะ True Love นะคะ เดี๋ยวเขาก็มาเพราะเขาเป็นคู่ twin flame ของคุณเฮ้ยคนราศีสิงห์ เดือนกุมภาเนี้ย ถ้าคุณยังโสดนะหรือว่าคุณเป็นแม่ม่ายแม่ร้างเป็นลูกแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรก็แล้วแต่ เดือนนี้ คุณจะมีรัก twin flame ของคุณเข้ามาหาคุณ แล้วคุณจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตว่าคุณจะเอาหรือไม่เอา มันอาจจะไม่ได้อย่างที่บอกนิสัยอาจจะไม่ได้ตรงกับที่คุณต้องการ 100% แต่แม่หมอมองว่า 70% ใช้ได้แล้วแหละ คือคนเรามันมีความรั้นของตัวเองทุกคนแม้แต่ตัวคุณเองก็รั้นถูกปะแม้แต่ตัวคุณเองก็พูดตรงแม้แต่ตัวคุณเองก็ดื้อถูกปะแล้วคุณจะไปบังคับคู่ของคุณอ่ะให้เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายไม่รั้นไม่ดื้อตัวคุณเองยังควบคุมตัวเองไม่ได้เลยคุณก็ควบคุมเขาไม่ได้มันเป็นนิสัยของเขา เมื่อมันเป็นนิสัยของเขาแค่คุณรับเขาได้ก็จะอยู่ด้วยกันได้เพราะคนนี้มันเป็นคู่ twin flame ของคุณน่ะคุณจะเลือกให้ดีกว่านี้ก็ไม่ได้ จะเอาแย่กว่านี้ก็ไม่ได้คู่ของคุณมันได้มาแค่นี้ก็คือแค่นี้ นะบางคนบอกอุ้ยอยากได้คู่แบบไม่อีโก้อ่ะไม่ดื้ออ่ะไม่ได้พื้นดวงของคุณอ่ะคู่ twin flame ของคุณจะเป็นอย่างเงี้ยนิสัยแบบเนี้ยมันก็ต้องเป็นแบบนี้ในภพภูมินี้ก็จะได้แบบนี้แต่เขาจะมีตำแหน่งงานที่มั่นคงไงวัยอาจจะแตกต่างจากคุณอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็แล้วแต่แหละแต่เขาจะมาเปย์คุณดูแลคุณให้อยู่อย่างสุขสบายให้เป็นคุณนายได้เอาเปล่าล่ะ <laughs> ไม่ต้องดิ้นรนหาเงินให้เหนื่อยแบบแม่หมอไง เนี่ยคุณก็แบบถ้าเขามาเปย์คุณอ่ะอ้าแขนรับไปเถอะนิสัยจุกจิกบ้านก็เอาเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาค่ะไม่ต้องไปฟังมันทุกคำพูดที่เรารู้สึกว่าไม่อยากจะฟังไม่ต้องมาเก็บมาใส่ใจฟังแต่คำเพราะๆก็พอเก็บแต่คำเพราะๆก็พอไงแค่นั้นเอง นะ เดือนนี้รักเด่นเด่นเด่นมากคู่ของคุณนะบางทีอาจจะเป็นคนมีอำนาจมีวาสนามียศศักดิ์ก็ได้จะเป็นสายทหารจะเป็นสายธุรกิจการค้าขายอะไรได้หมด แล้วเขาจะมาหลงมารักคุณมากมากเดือนนี้มันเหมือนเดือนเป็นเดือนอะไรดีล่ะ เดือนแห่งดาวแห่งความรักอ่ะมันมาคุมลัคนาตัวคุณเต็มๆอ่ะยังไงก็หนีไม่พ้นเรื่องของเสน่ห์มนตรานะคะ ไม่ต้องไปทำพิธีเสน่ห์อะไรเลยค่ะมันมีเสน่ห์ของมันเองในเดือนเนี้ยอยู่เฉยๆก็มีเสน่ห์ก็มีคนมารักมาชอบมาหลงนะคะแย่งกันรักด้วย <laughs> ว้าว แต่ยังไม่หมอเนี่ยอยู่แต่ในห้องกับจิ้งจกเนี่ยคงไม่มีใครมาแย่งรักแย่งชอบค่ะ <laughs> นะฟังเสียงก็เป็นหนีหมดละยิ่งรู้ว่าเป็นหมอปราบหมอผีด้วยไปใหญ่เลยไม่มีใครกล้าคบกลัวจัด <laughs> เอาเป็นว่าคุณอาจจะได้เจอคู่ twin flame เด่นในเรื่องของความรักจะสุขสมหวังในเรื่องของความรักธุรกิจการเงินนะสองอย่างเด่นๆเลยการเงินนี้ทำธุรกิจอะไรก็ตามธุรกิจส่วนตัวก็ดีอะไรก็ดีมีเม็ดเงินเข้ามาเรื่อยๆหรือไม่ก็จะมีคนให้เงินให้ทองคุณใช้ให้ตำแหน่งงานคุณก็ได้ไปสมัครงานก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้งานสมดังใจหวังนะ สิบไม้เท้า สิงห์ก็ยังคงเป็นสิงห์นะคะมีภาระ แบกรับ หนักอึ้ง ก็ถ้าคุณแบกรับมาจะทั้งชีวิตอยู่แล้วอะ วันเนี้ยมีคนเข้ามาที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระของคุณแล้วถ้าคุณมีความรู้สึกว่ายังอยู่ในวังวนของความเป็นมนุษย์ที่ต้องการรักโลภโกรธหลงอยู่คุณก็สามารถที่จะเปิดจิตรับไปเลยค่ะถ้าเขามาดูแลคุณ เฮ้ยถ้ามันเป็นรักสามเศร้าแล้วแม่หมอคุณก็ดูว่า ถ้า เขากับคนเก่าเนี่ยมันไม่ได้มีพันธะอะไรกันแล้วถึงแม้จะมีทะเบียนสมรสแต่ในทางพฤตินัยเนี่ยมันไม่เคยนอนด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วอ่ะ คือเขาแบบต่างคนต่างอยู่ต่างคนเป็นอิสระใครอยากจะไปมีใหม่ก็มีไปแค่กอดทะเบียนเอาไว้เพื่อมรดกทรัพย์สินบุตรหลานอะไรก็แล้วแต่อันนั้นคุณก็ไม่ได้ผิดศีลอะไร ก็รับได้ก็อยู่ได้นะ แต่ถ้าเขายังอยู่กับคู่คนเดิมอยู่แล้วคุณเข้าไปแล้วจะผิดศีลก็พิจารณาอีกทีนึงคุณเลือกที่จะไม่เอาได้นะ แต่ต่อให้คุณไม่มีคู่ธุรกิจการงานที่คุณทำเองมันก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาให้คุณรัวๆจะเปิดธุรกิจคิดกิจการอะไรใหม่จัดเลยค่ะเดือนนี้เงินเข้า นะเงินเข้า King of Wands เห็นไหมการงานคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ตั้งแต่เปิดมากี่ใบเนี่ยยังไม่มีไพ่เสียเลยนะแม่หมอมองว่าเป็นไพ่ดีหมดเลยไอ้ไพ่เสียมีใบเดียวคือตัวคุณทำให้คุณเป็นทุกข์อ่ะ คุณเป็นคนที่ชอบยึดติดในอดีตอ่ะ ชอบขังตัวเองอยู่กับอดีต เคยอกหักมาใช่ไหมแล้วก็โทษแต่ตัวเองอ่ะ ถ้าตอนนั้นฉันไม่ทำอย่างนั้นชีวิตครอบครัวป่านชนี้ก็ไม่เป็นอย่างนี้ จนกลัวจนขังตัวเองจนไม่กล้าเปิดรับคนใหม่อ่ะ มันไม่ใช่ไงนั่นเท่ากับคุณลงโทษตัวเองอยู่นะคนเราต้องรู้จักอภัยให้ตัวเองก่อนอันดับแรกและให้กำลังใจตัวเองอันดับที่สองนะคะถ้าคุณทำสองสิ่งนี้ได้คุณก็จะลุกขึ้นมามีชีวิตใหม่ที่ดีได้ แต่ณวันนี้เหมือนคุณยังโทษตัวเองอ่ะยังไม่ให้อภัยตัวเองเลยยังขังตัวเองอยู่เลยอ่ะอย่าลงโทษตัวเองค่ะ ถ้าจะลงโทษตัวเองก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ดีกว่าไหมปรับตัวเองใหม่จะดีกว่าไหมเพราะว่ามันเป็นเดือนที่โอกาสวิ่งเข้ามาหาคุณแล้วเนี่ยหนึ่งดาบเห็นไหมโอกาสมันวิ่งเข้ามาหาคุณอยู่ที่คุณตัดสินใจล้วนๆเลยค่ะว่าคุณจะก้าวออกจากอดีตที่มันไม่ดีอ่ะ ก้าวออกมาจากความทุกข์ที่มันก่อเกิดอาจจะเกิดด้วยตัวของคุณเองหรืออาจจะเคยทุกข์ใจเคยผิดหวัง ในอดีตที่ผ่านมาคุณต้องจบตรงนั้นเองให้ได้นะคะ ถ้าคุณจบได้คุณก็จะได้พบสิ่งดีๆในเดือนนี้ถ้าคุณจบไม่ได้คุณก็อยู่กับห้าถ้วยอยู่กับอดีตไปก็ขังตัวเองค่ะอยู่ในคุกมืดนะคะ คุณเท่ากับถ้าคุณไม่ออกมานะเท่ากับคุณขังจิตวิญญาณตัวคุณเองให้อยู่ในคุกมืดเพื่ออะไรเอ่ยชาติภพหนึ่งเกิดมาไม่ได้อายุยืนหมื่นปีหมื่นปีนะแค่ไม่กี่ปีก็เดี้ยงแล้วเดี๋ยวภัยพิบัติเชื้อโรคมาซอมบี้มาก็อาจจะเดี้ยงแล้วก็ได้อยู่ให้มีความสุขค่ะออกมามองสองถ้วยข้างนอกนี่สิ่งดีๆมีอีกเยอะนะ ทำชีวิตตัวเองใหม่ให้มันหลั่นล้าค่ะให้มันหลั่นล้านะคะ เพราะว่าในเดือนนี้ถ้าคุณก้าวออกมาจากตัวของคุณเอง อภัยให้ตัวเองได้ คุณจะได้หลั่นล้ากับคู่ใหม่ คุณจะได้หลั่นล้ากับอำนาจทางการงานใหม่ คุณจะได้หลั่นล้ากับธุรกิจเงินทองที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ หลั่นล้ารอบทิศเลยอะดูดีดีดี แล้วคุณจะมาจมปลักแม่หมอมองว่าชีวิตของคุณมันไม่ได้เลวร้าย อะไรมากมายเนี่ย คือมันไม่ได้มีแบบถึงขั้นคนจะมาฆ่ามาแกล้งคุณ ถึงขั้นคนจะเอาคุณไสยมาไล่ฆ่าคุณ มันก็ไม่ได้มีตรงนั้นป่ะ คุณแค่รู้สึกว่า ติดอีโก้ในตัวเอง คุณแค่รู้สึกเป็นคนเรื่องมากช่างเลือก คุณแค่รู้สึกเหนื่อยกับภาระที่คุณรับ คุณแค่รู้สึก หวาดกลัวกับความผิดพลาด ที่คุณเคยก่อเกิดหรือประสบมาในอดีตจนไม่กล้าลุกขึ้นมา เหมือนคนล้มแล้วไม่กล้าลุกอ่ะ กลัวลุกแล้วมันจะล้มอีก ยังก็ แม่หมอว่าอายเด็กทารกนะ ถ้าคุณเป็นอย่างเงี้ย คือเด็กทารกอ่ะ เห็นไหมล้มกี่ครั้งก็ลุกขึ้นมา ต่อให้ร้องไห้แอะเดียวเดี๋ยวมันก็หัวเราะได้แล้วอ่ะ หัวเราะบนขณะที่แผลยังเป็นอยู่ด้วยซ้ำไป ยังสดๆ ยังทายาให้อยู่เด็กนี่ยังหัวเราะได้เลย ถ้าคุณลุกขึ้นมาไม่ได้ คุณแพ้เด็กทารกนะ คุณจะหมดความสง่าของราชสีห์ทันทีเลย แม่หมอมองว่าอย่างนั้นนะ เฮ้ย คุณเป็นราชสีห์อ่ะ คุณแข็งแกร่งอ่ะ คุณจิตใจคุณแข็งแกร่ง ดังนั้นคุณจะมาท้อแท้สิ้นหวังกับอดีต จะจมปลักอยู่กับอดีตไม่ได้นะ ลุกขึ้นมาค่ะ สิ่งดีๆเนี่ยรอคุณอยู่ในเดือนนี้เพียบเลย ทั้งเรื่องของความรัก ทั้งเรื่องของงาน ทั้งเรื่องของเงินที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแบบไม่ขาดสาย หลั่งไหลจนชนิดที่ว่าที่สุดแล้วคุณจะได้เป็นเศรษฐีเนี่ย การเงินการทองคุณจะมั่นคงมากเลยอ่ะ แต่คุณต้องลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเอง ลุกขึ้นมาทำ ลุกขึ้นมาเปิดโอกาสให้กับชีวิตตัวเอง แค่นั้นเองค่ะ สิ่งเดียวที่คุณจะต้องทำ การเปิดโอกาสให้กับตัวเองก็คือการให้กำลังใจกับตัวเองเนาะ ฟื้นฟูสภาพจิตตัวเอง ปรับทัศนคติตัวเอง คิดนอกกรอบ ลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ทำนั่น แค่นั้นแหละค่ะ สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณเนี่ย มีแต่คนรักคุณนะในเดือนเนี้ย แม่หมอยังไม่เห็นมีใครแบบเกลียดชังคุณเลยอ่ะ มีแต่คนรักคุณอ่ะ สิ่งใดที่คุณรอคอยจะคนรักก็ดี เงินก็ดี งานก็ดี คุณจะได้สุขสมหวังในเดือนนี้นะ โอเคเนาะ สำหรับคนสิงห์นะ แล้วก็คร่าวๆตามนี้ละกัน ก็ขอให้คุณมีกำลังใจในการลุกขึ้นมา เปิดโอกาสให้ตัวเองนะ แล้วทุกสิ่งที่คุณหวังมันจะมาหาคุณเอง ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ